เอาจะไปไหนอ่ะไปไหน อายเขา <laughs> ไม่ต้องอายเขาหรอกโอ้ยเรามันไม่เป็นอยู่แล้ว <laughs> เสียลานว่าอย่าถ่ายเยอะอายเขาฝีมือไม่มี มันก็ไม่มีฝีมือจริงๆนะพวกผมเนี่ยมันไม่ใช่มืออาชีพก็อย่างว่านะ <laughs> โอ้ยรองเท้าหลุด เหนื่อยจริงๆเลยฮะแต่กว่าจะได้แต่ละคลิป มาครับผม เดี๋ยวมาดู สองพี่น้องเขาเก็บข้างคันนาหน่อยว่าเขาเก็บกันยังไงเนาะ เก็บแบบ สไตล์ สไตล์ไม่ใช่มืออาชีพเนี่ยเขาเก็บกันยังไง <laughs> ผิดถูกยังไงก็ค่อยว่ากันเนาะเอาให้เสร็จก่อน อันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนนะเพราะผมไม่ใช่ มืออาชีพแบบรับจ้างเกรดนาอย่างนี้นะก็คือ ทำเฉพาะกิจเฉยๆก็สามปีสี่ปีค่อยได้เกรดครั้งหนึ่งเนาะ ถ้าทำทุกปีนะรับรองว่าเก่งแน่นอนฮะ ทำอะไรก็ช่างครับถ้าเราทำประจำนะ รับรองว่าเราเก่งแน่นอน แต่ถ้านานๆมาทำทีนะยังไงก็ไม่เก่งฮะ มันลืม อ่ะเดี๋ยวมาดูโกแขกก่อน ว่าโกแขกจะเก็บยังไง ปึ๊บ อ่ายกยกดันดันดันอ่า โอ้ย พูดเหมือนเป็นเลยเนาะ <laughs> ตากล้อง โดนด่าอีกแล้วคลิปนี้ <laughs> เอฟ ซี เขาก็จะบอกว่าโอ้มึงเก่งขนาดนั้นมึงไม่ทำเองเลยวะประมาณนี้เนาะ เนี่ยฮะ เสรันก็เก็บมาใกล้จะสุด แล้วฮะแล้วก็โก๊กแขกก็เก็บกลับไปแล้วนน เก็บข้างคันเสร็จแล้วก็จะไล่หน้าดิน ข้างล่างให้มันจบเนาะ แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ วันนี้ได้เสรันมาช่วยทำนะโกแขกก็เลยลำอย่างเดียวเลยวันนี้ ไม่ทำงานเลยโกแขก ถ่ายแต่เสียรันอย่างเดียวเลย นานๆรถแรงจะมารวมตัวกันสักทีเนาะ ก็สักหน่อยครับผม อ่า ใบมีดเสร็จแล้วเวลาถอยอะดินมันไม่ไหลออกนะเพราะว่า ใบมีดเสร็จแล้วมันจะ แงนแงนหน่อยแต่ว่า เขตดินดีนะใบมีดทรงนี้ ม้วนดินดี เอาดินได้เอาดินได้เยอะ นี่เวลาเวลาขึ้นกันเนี่ยเห็นไหมมันเอาดินกลับไป เดี๋ยวพาไปดูของโกแขกนะ ของโกแขก มันจะไม่เอากลับไปนะ เนี่ย เห็นไหมมันจะไหลออกหมดนะของโกแขก แต่บางคนเขาก็กระแทกใบมีดให้มันไหลออกเนาะ ก็แล้วแต่ คนขับแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับอ่ะ อ่ะ ดินเปียกด้วยครับ นะฮะหลายคันก็งานก็ออกไวหน่อยนะครับ ถ้าทำคนเดียวก็นานนะ โอ้เห็นไหมของเสียรานเอาดินกลับไปเต็มใบมีดเลย กระแทกคันออกมาน่ะ เออ ดินมันไม่ออก เดินกลับไปกลับมาอยู่ตากล้องก็ อ่ะใกล้จะเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวก็เกรดข้างคันแล้วก็จบแล้วคราวนี้ แล้วก็ไล่ดินก็คือพอเลย ไม่ได้ซีเรียสนะครับขอแค่น้ำมัน ไม่ไหลไปข้างเดียวก็พอแล้ว <laughs> เอาแค่หน้าเสมอกันนิดหน่อย บวกลบประมาณสิบไม่ต้องบวกลบห้านะรุ่นนี้บวกลบสิบ ก็ หน้าแกใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ โอ้วันนี้อากาศ ร้อนมากเลยเอาจะไปไหนอ่ะไปไหน อายเขา <laughs> ไม่ต้องอายเขาหรอกโอ้ยเรามันไม่เป็นอยู่แล้ว <laughs> เสียลานว่าอย่าถ่ายเยอะอายเขาฝีมือไม่มี มันก็ไม่มีฝีมือจริงๆนะพวกผมเนี่ยมันไม่ใช่มืออาชีพก็อย่างว่านะฮะ อ่ะอ่ะเสียรานจะไปเก็บข้างนะฮะอ่ะ ผมก็อ่านเกมก็ไม่ขาดนะบางทีก็ เอาจะขึ้นเหรอ อ๋อ ขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมเอากระติกออกก่อน ติกน้ำ โอ้ ให้ตากล้องอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเสรันก็ ขึ้นคันมาอีกแล้ว <laughs> แกบอกว่า อย่าถ่ายเยอะอายเขาว่างั้นเฮ้ยไม่ต้องอาย อายทำไม เราต้องยอมรับสภาพให้ได้ดิ ก็เราไม่เป็นเนาะ เนี่ยฮะมันก็ยังเอียงเหมือนเดิมอ่ะมันมาเอียงแล้วอ่ะ เอ้าเหนื่อยอีกแล้วผม เนี่ยฮะ หลังมันยังไม่เสมอกันเลย ไม่รู้ว่าเสียรานเขาจะทำยังไงเนาะอ๋อ มาดูสิ อ่าถอยถอยไม่ตรงเลยแล้วน่ะ <laughs> เสียรันเอ้ย ถอยยังไม่ตรงเลย นะตรงรถตรงรถวิ่งไปนะมันสูงอยู่ อ่ะแกก็รู้อยู่ ดันมาแล้ว ถ้าเป็นมืออาชีพเขาป่านนี้เขาทำเสร็จไปตั้งนานแล้วครับผม นี่มันทีมงานผม <laughs> ในงานผมมันมั่ว อ่ะ ยังไง โอ้แค่นี้ก็สูงพอแล้วนี่ เดี๋ยวเขี่ยอีกนิดหน่อยก็น่าจะได้แล้วฮะ ถ้าจะทำให้นาแปลงนี้ถ้าจะทำให้ทำให้มันต่ำนะครับเนี่ย ต้องให้มันต่ำฝั่งนี้ครับเพราะว่าจะเอาน้ำลงตรงนี้นะครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ เกตยังไงมันก็เอียงฮะเพราะว่า ร่องแรกมันเอียงมันก็ต้องเอียงอยู่แล้ว อ่า ไม่ต้องงานงานเราไม่ต้องร้อย ไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราเอาแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์พอ <laughs> เสียรานบอกไม่ต้องถ่ายเยอะอายเขา เอ้าโต๊ะแขกยังไม่เสร็จเหรอจะเอาไงอีกอ่ะ <laughs> โอ้ยรองเท้าหลุด เหนื่อยจริงๆเลยฮะแต่กว่าจะได้แต่ละคลิป อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ เหนื่อยก็ต้องทน เพราะคนข้างหลังเขารอเราอยู่ อ่ะ อ่ารูปแล้วรูปแล้ว พอแล้วไม่ต้องเอาสวยหรอกของเราไม่ได้ไม่ได้เอาไปอวดใคร <laughs>